Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ ฟังดี
เรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้
เกี่ยวกับสังคมหรือสิ่งรอบตัวคุณ
แลกเปลี่ยนความคิด
สรุปประเด็นให้เข้าใจง่าย
ในแบบวัยรุ่น
ในรายการ
It's Real เกี่ยวกับ You สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้พบกับผมเจ๋งธัญญา หงษ์จรนะครับ
ผมซัน ภัทรพงศ์นะครับ
ในรายการ
It's Real เกี่ยวกับ You นะครับผม
ครับผมวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี ที่สามนั่นเองนะครับ
ใช่
เอ่อ เป็น อี พี ที่เราจะต้องมาพูดคุยกันแบบเห็นหน้านะครับ
ใช่เปิดกล้อง
และก็เป็น อี พี ที่เราจะมาพูดถึงเนื้อหาเกี่ยวกับ เอ่อ ม็อบ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับซึ่งต่อจาก
ที่ผ่านมา
อี พี ก่อนนะครับ
ใช่
เราจะมาพูดถึงว่า เอ่อ ในม็อบนะครับมีการทำอะไรบ้างนะครับ ในวันนั้นนะครับ แล้วก็มาอัปเดต แล้วก็สรุปข่าวสารให้เราฟังกันเองครับ
ใช่
ครับผม
อี พี นี้ก็เห็นหน้ากันเนอะ เราอาจจะเขินๆหน่อยก็ขอโทษด้วย
<laughs> ครับผม แต่ก็ ต้องทำนะครับ <laughs> เพราะเป็น
ใช่
อี พี ที่เราอยากจะมาพูดคุยกันแบบเห็นภาพนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังของท่านผู้ฟังนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ที่ผ่านมานั่นเอง
ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ ก็คือเป็นวันของชุมนุมของผู้ชุมนุมนะครับ ทั้งสามกลุ่มในเครือข่าย
ใช่
ราษฎรนะครับ อันได้แก่ หนึ่ง นะครับ กลุ่มนักเรียนเลวกลุ่มนักเรียนเลว
ครับผม
แล้วก็ผู้หญิงปลดแอกนะครับ โดยเป็นการนัดพบกันนะครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยประชาธิปไตยนะครับ
ใช่
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับที่ผ่านมาของวันที่
ใช่ครับผม
สิบสี่นะครับแล้วก็เป็นการชุมนุมกันที่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ
อือฮึ
ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ผู้ชุมนุมนะครับได้ปักหลักกันเต็มพื้นที่นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่บริเวณแยกคอกวัวนะครับ แถวถนนข้าวสารนะครับ ยาวไปจนถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ
ครับผม
และทั้งสามเวทีนะครับ ได้จัดกิจกรรมชุมนุมนะครับ ทั้งการปราศัยนะครับ แล้วก็การจัดแสดงดนตรีสดนั่นเองนะครับและเมื่อเวลา
ใช่
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ขบวนเสด็จของสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีนะครับ ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และสมเด็จพระนางเจ้านะครับ สุธิดานะครับ พัชรสุธาพิมลลักษณ์นะครับ พระบรมราชินีนะครับ เคลื่อนผ่าน เพื่อเสด็จพระราชดำเนินนะครับ ไปเปิดโครงการรถไฟฟ้าสีสายสีน้ำเงินนะครับ
อ่าฮะ
ณ สถานี สนาชัยเขตนะครับแต่ว่าเมื่อเสด็จผ่านถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะทำให้ผู้ชุมนุมนะครับลุกขึ้นพร้อมกันและหันหลังให้ขบวนเสด็จแล้วก็ชูสามนิ้วนั่นเองอ่าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับในของผู้ชุมนุมนะครับและพร้อมกับร้องเพลงชาติร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ อือฮึ
นะครับโดยสมเด็จพระราชินีนะครับได้โบกมือนะครับให้กับประชาชนที่มาร่วมมารอรับเสด็จให้กับประชาชนทางฝั่งที่มารอขบวนเสด็จนะครับทางกลุ่มของม็อบเฟสนะครับย้ำว่าจะขอเรียกร้องสามข้อเรียกร้องนะครับก็คือให้
มารอ
ประยุทธ์นะครับนายกรัฐมนตรีต้องลาออกนะครับก็เปิดทางนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับรวมถึงการปฏิรูปสถาบันนะครับ ซึ่งมีเนื้อหาระบุไว้สามข้อนะครับอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายนะครับต้องเปิดทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็ให้ทุกหมวดนะครับทุกมาตรานะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของราษฎรนั่นเองนะครับ
ครับผมนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับนั่นนี่คือข้อที่หนึ่งครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ทางฝั่งของคณะราษฎรนะครับได้แสดงจุดยืนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับรัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรีต้องลาออกอันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญนะครับของคณะราษฎรที่เรียกร้องไปทางฝั่งคณะรัฐบาลนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็ข้อที่สามนะครับให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับประชาชนนั่นเองนะครับที่นำเสนอโดย ไอ แอล โอ นะครับองค์กร
ใช่ครับ
ไอ แอล โอ นะครับและก็เป็นเสมือนเสียงนะครับที่ถูกเปล่งจาก ราษฎรนะครับที่เห็นพ้องต้องกันอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับมีหลักฐานชัดเจนกว่าแสนรายชื่อนะครับก็มีการล่ารายชื่อมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วนะครับเพื่อที่จะ มีมติให้แก้รัฐธรรมนูญใหม่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นมติของประชาชนโดยแท้จริงนะครับ หนึ่งแสน คนนะครับ
ครับผม
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้นะครับจึงเป็นความสำคัญนั่นเอง
ใช่สำคัญมากครับ
สำคัญมากนะเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชนนะครับเป็นการลดการเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นวัน ที่สิบห้าแล้วนะครับอ่าเป็นเข้าวันที่สิบห้าแล้วสองพันห้าร้อยสิบสามนั่นเองนะครับผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับและก็แยกคอกวัวนะครับได้ทำกิจกรรมปิดท้ายนะครับก่อนที่จะยุติการชุมนุมนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับนำป้ายผ้าสีขาวนะครับไปพันล้อมนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ขึ้นเข้าวันที่สิบห้าแล้ว ใช่ครับผม ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่เย็นช่วงหัวค่ำ
ใช่ครับ ใช่ครับผมโดยเขียนข้อความนะครับเป็นข้อความที่
อืม เรียกร้องใช่
เสนอแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับแล้วก็นำไปปิดล้อมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับในช่วงค่ำที่ผ่านมา และก็ออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นเมื่อกิจกรรมได้เสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ จะเห็นได้ตามสำนักข่าวต่างๆที่ นำมาเสนอให้ ผู้ที่ติดตามข่าวสารได้ได้ชมนะครับว่ามีภาพที่คณะราษฎรนะครับอยู่บนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับโดยการ
อือฮึ ใช่
เกาะเกาะไว้แล้วก็เอาผ้าขาวล้อมไว้นะครับในผ้าขาวก็จะมีคำพูดที่เขาฝากถึง
อือฮึ
รัฐบาลนะครับแล้วก็ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วก็ข้อเรียกร้องของเขา
ครับผม
ครับ ต่อจากนั้นครับ หลังจากยุติการชุมนุมครับ ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ ก็ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ดูความเรียบร้อยครับ ต่อมาครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ เตรียมแจ้งข้อหา สาม ข้อหากับกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบเฟส หลังทำร้ายตำรวจ
<laughs> ครับผม
สองนายบาดเจ็บใน
ครับ
ในระหว่างทำหน้าที่นะครับ
ครับ
ครับ เพราะความผิดด้านการนำผ้าไปคลุมบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและการชุมนุมแบบไม่ขออนุญาตนั่นเอง
ครับผม
ครับผม
ซึ่งการนำผ้าไปคลุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับหลายๆท่านก็มองหลายๆหลายๆความคิดเห็นก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีหลายๆฝ่ายออกมาบอกว่าการที่มีประชาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้ว คณะชุมนุมนะครับทำแบบนี้ได้นะครับจะมีไปทำไมอ่าหลายๆฝ่ายก็ออกมาบอกอย่างนี้นะครับจะมีไปทำไมถอนทุบทิ้งดีไหมแล้วก็เพื่อที่จะอ่าเป็นการสะดวกในการสัญจรรถด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ อาจจะเป็นการเปรียบเทียบกันให้ดูให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นไปได้ก็
ครับผม ว่ามันมีความสำคัญ
มีหลายมุมมองหลาย
อ่า
หลายนั่น
ใช่ครับว่า
ส่วน ส่วน
อนุสาวรีย์มันมีความสำคัญจริงๆอ่า
อืม ส่วนฝั่งของผู้ชุมนุมที่เขาต้องการเรียกร้องเขาก็เพื่อทำเพื่อการเรียกร้องของเขานั่นเองครับก็มีหลายมุมหลายฝ่ายที่ออกมาถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับต่อมานะครับ
ใช่ครับผม ครับว่า
ข้อสามครับ กรณีผู้จัดการชุมนุมครับฝ่าฝืนข้อเงื่อนไขของเจ้าหน้าที่พนักงานครับ อย่างเช่น เอ่อ การกีดขวางการจราจรแล้วก็พรบความสะอาดเนี่ย ก็สามข้อนี้ก็ตำรวจกำลังจะแจ้งข้อหากับผู้กลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเอง
ครับ การนำเสนอของเรานะครับก็ได้นำเนื้อหาสาระมาประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ในระดับหนึ่งนะครับ
เราจะสรุปมาให้แล้วในวันนั้นว่ามีอะไรบ้างเกิดขึ้นบ้าง
ครับผม ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในด้านเนื้อหาข้อมูลข่าวสารนะครับและก็สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นและก็ให้แนะนำความแนะนำแนวคิดนะครับแล้วก็สามารถมาเข้ามาแนะนำนะครับแล้วพวกเราจะนำสิ่งที่แนะนำนะครับไปแก้ไขนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับในการที่นำเสนอข่าวสารแก่ผู้รับฟังและก็ผู้รับชมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามพวกเราได้ทางช่องทางไหนครับคุณซัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม ช่อง เอ่อ ในช่อง YouTube นะครับ Mass Communication บี เอส อาร์ ยู ครับแล้วก็ในเพจ
ครับ
Facebook นะครับ บี เอส Radio นั่นเองนะครับ
ครับผมในในช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมีพอดแคสต์หลายคอนเทนต์นะครับมีคอนเทนต์มากมายนะครับเป็นคอนเทนต์ที่มีสาระดีๆนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังแน่นอนนะครับ
หลายคอนเทนต์เลย ใช่ ใช่เยอะแยะ ใช่ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ติดตาม
เพจ Facebook ใช่
พอด
พอดแคสต์
สามสอง หนึ่ง ติดตามพอดแคสต์เรื่องใหม่ๆได้ของพวกเราและของพวกเพื่อนๆได้ใน
ใช่
อี พี ถัดไปแล้วก็ในในสัปดาห์ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่นำมานะครับพวกเราก็ต้องพวกเราสองคนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบสำหรับวันนี้ขอบคุณครับคัรับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณ คร บ
Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี